เออให้มันได้อย่างงี้ดิ จอห์นบานจอห์นบาน จอห์นบานขออัปเกรดหน่อยเด้อตีจอห์นบานดีกว่าเรามาซัดจอห์นบานกันดีกว่าครับจะติดยากติดเย็นอะไรขนาดนั้นจอห์นบานนะไปบวกสามครับไป โอ้แตกอีกอะไรวะเนี่ยขึ้นบวกสามยังแตกอ่ะเฮ้ยงงว่ะ
Okay.
เออ มา ขึ้นบวกสามต่อครับ ประมาณนี้ฮะ เข้าไปซัดเลย เออมา มา มา จังหวะนี้ต้องมาล่ะ มา มาลุ้นของเรากันก่อนดีกว่า ซัดเลยขึ้นสี่มันจะยากอะไรขนาดนั้นฮะ โอ้ ตัวบั๊กปะเนี่ย หืม บั๊กหรือเปล่า มันมันขึ้นยากขนาดนั้นน่ะฮะ เอ
Okay.
อ บวกสามขึ้นสี่โคตรยากอ่ะ งงเลยครับ มันจะยากอะไรขนาดนั้นฮะมันจะยากอะไรขนาดนั้นขึ้นบวกสี่เนี่ย ฮะ เข้ามาก็ซัดเลยบวกสี่มันจะยากอะไรขนาดนั้นครับ
Get, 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 get low when the whistle go.
ยากโอ้ บั๊กอะไร โอ้โหอย่างบั๊กอ่ะ เฮ้ยอย่างบั๊กว่ะ
Okay.
สี่รอบไม่หมดรอบละพันเอ็มนะเว้ย ปิมปิมมาเอามาเต็มแล้วเนี่ย ซัดครับไป ดูยังแตกอีกเปล่า เอ
Wow.
อ ใส่เสื้อแมนยูหรือเปล่า ขออีกสักรอบนะ ขออีกสักรอบนะ ดูดิว่างัดกับ จี เอ็ม มันจะเป็นยังไงดูดิ รอบที่ห้า ห้าพัน เอ็ม แล้วนะครับ ห้าพัน เอ็ม แล้วนะฮะขึ้นบวกสี่ ห้าพัน เอ็ม แล้วนะครับ ห้าพัน เอ็ม แล้วนะครับขึ้นบวกสี่ ไปดิ เอา เออ เออให้มันได้อย่างงี้ดิ <laughs> ให้มันได้อย่างงี้ดิวัยรุ่น โอ้ โอ้โห พักครับ พัก พัก พักเลยฮะ โอ้ย ฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้ อืม แจ๋วแจ๋วบอกเลยแจ๋วแจ๋ว พอ พอ ขาย ใครจะซื้อเอามาเลย แซด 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 แซดเลย เกินไป เกินไป ถูกป่ะ พอละ พอละ ขาย ขายแม่ง ขายซื้อมาเลย เอาเลย ขาย จาน ขาย เอาเงิน คลิปนี้เป็นการเตือนสติ ให้กับคนที่จะบวกพวกลิเวอร์พูล แอมบาสเดอร์ บอกเลย จี เอ็ม รวยครับ แค่นั้นแหละครับ บายบาย ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ